สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ของสวิตช์ไร้สายแบบ สี่ ช่องนะครับ วิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เราทำการจ่ายไฟเข้ากับตัวโมดูลก่อน จากนั้นก็รอให้ตัวโมดูลเนี่ยหยุดกระพริบให้ไฟสีแดงติดค้าง หลังไฟสีแดงติดค้างแล้วเนี่ยให้เราเปิดที่แอป Ewelink เวลาที่มีเฟิร์มแวร์ให้เราอัปเดตใหม่นะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะทำการแจ้งเตือนด้านบน เป็นเครื่องหมายตกใจ บอกว่ามีเฟิร์มแวร์ใหม่ ไปที่การตั้งค่าอุปกรณ์เพื่อทำการอัปเดต ให้เราไปที่การตั้งค่าอุปกรณ์ โดยกดที่จุดสามจุดด้านขวามือตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเวอร์ชันปัจจุบันของตัวเฟิร์มแวร์ที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ดจุดสาม แล้วก็จะมีเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ตัวใหม่คือ สามจุดเจ็ดจุดหก ให้เรากดที่ตัวลูกศรที่ชี้ไปด้านขวาตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอัปเกรดซอฟต์แวร์ จากนั้นให้เราทำการกดอัปเดตเดี๋ยวนี้ตรงจุดนี้ให้กดเข้าไป ตัวแอปพลิเคชันก็จะถามว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยจะทำการปิดและเปิดอุปกรณ์เริ่มได้เลยเราก็กดยืนยัน เขาก็จะขึ้นว่าสถานะตอนนี้กำลังอัปเดต แล้วก็ไฟสีแดงก็จะกระพริบ หลังจากที่ทำการอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟสีแดงเนี่ยก็จะกลับมาติดค้างเหมือนเดิม แล้วก็ตัวเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ปัจจุบันเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ที่ สามจุดเจ็ดจุดหก ซึ่งเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ตัวสวิตช์ดูว่าสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวโมดูลไร้สายแบบ สี่ ช่อง ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ